สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ อยู่กับคุณยายเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมากินเมี่ยงปลากับทะเลนะครับ
เมี่ยงทะเล
นี่
กับเมี่ยงปลา
ปลายายต้องเป็นคนแกะปลาให้หนูอื้อ
เผา กับเมี่ยงทะเล
แล้วก็มีสูตรน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำจิ้มของร้านเขา
อันนี้น้ำจิ้มถั่วลิสง
ของเรา ใช่
อันนี้น้ำจิ้มถั่วลิสงที่แม่ทำครับ เดี๋ยวแม่จะแปะสูตรไว้เนาะ โอเคไหม
แต่อย่าลบจอนะครับ
โอเค เดี๋ยวแม่จะแปะสูตรน้ำจิ้มไว้บอกท่านผู้ชมด้วยครับ
อีอย่างแม่เลย
โอเคครับ อ้าว ลุย
เลยเลยครับยาย ใช้มือเหรอ
ครับลูก เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินนะครับ ดูด้วยนะครับ ปริมาณมันขนาดไหน
ปริมาณเกิน ใช้แค่นี้พอ
เออ
ใส่หมึกด้วย วิหมึกก็แบบเด้งๆเลย ใส่ไปตรงนี้นะ
โอเค
หมูยอ
ไม่ได้ครับ เยอะเกินครับลูก เอาเอาหมึกกับหมึกคำนึงสิลูก แม่ต้องไปหั่น
เอาหมูยอออก
แม่ต้องไปหั่นเอาให้
เอาเอาปลา ปลาใส่ต้องดูปลาก่อนนะครับ แล้วก็ราดน้ำจิ้ม อุ้ย วิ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 เอายายเอาอะไร เอาเอาเอายายอุ้ยต้องดูปริมาณด้วยนะครับอืม
หืม อื้อหือ อืม
หมึกเยอะมากอืม
โอเคไหมครับ น้ำจิ้มโอเคไหมครับ
อร่อยมากอืมอันน่าจะเป็นอันที่ใหญ่ที่สุดแต่เอาน้ำให้ดูครับตะกล้อง
เผ็ดเหรอครับ คนก่อนนะครับน้ำจิ้ม
ฝั่งนู้นก็จะฟ้าผ่าสักหน่อยนะ
อืมเย็บผ้าครับ
เปี้ยงเลย
<laughs> เรามากับฝนนะครับวันนี้
นี่ละอืมก็ดูเหมือนจะฝนตกเนาะ
อร่อยมาก
วางเป็นเส้นเลยครับขนมจีน เอาเลยดี
หืม
เอาอะไรดีอ่ะ คราวนี้เอาหมูยอสองอัน หมึกเล็ก เล็กเหมือนเดิม หนึ่งอัน ยังหนู
ขนมจีนนิดหน่อย
น้ำจิ้มสักนิด
คำเบ้อเร่อเลย
โอ
คำเบลอเล้ย
ใหญ่อ้าว
อุ้ย อืมอืม อุ้ย
เฮ้ย
หนูตก ไม่นะ อืม
น่ารัก
ต้องเอาใบใหญ่ๆ
อืมไม่ถ้าหนูจะกินกุ้งหนูก็กินคำนั้นเป็นกุ้ง เพราะมันจะ
ต้องไปหยิบเลยอะ
ยายล่ะยายมันได้ไหมคำใหญ่อ่ะ
แล้วก็กัดทีละครึ่ง
แต่ผักมันสุดยอดนะลูกนี่อันนี้ก็อร่อยนี่ก็อร่อย ไม่ดูมีรสชาติอะไร ขมเลยเนาะ
อืม
รู้สึกอันนี้อร่อย
ผักออร์แกนิก
ผักออร์แกนิกอุ้ยชิ้นใหญ่กว่าปกติ ใบนี้ใหญ่มาก
อือหือ โอ้
สีนั่นแหละสุด โอ้ฝ่ามือ หมูยอ หมูนี่คือ หืม
น้ำจิ้มอันนั้นอร่อยมาก
เนี่ยหนูก็ลองบ้าง
ที่แม่ทำเหรอ
อืม
จะหวานหน่อยเนาะ ถั่วตัดใส่ไปประมาณสองแผง
อืม
แล้วก็
ผักนะครับอุ้ยอันใหญ่ใส่ได้เยอะ
ก็ พริก พริกสิบเม็ดกระเทียมสักสี่หัวพอ
อุ้ยอุ้ย
แล้วก็
โอ้เรียบร้อยตกอีกแล้วครับทุกคน
อื้อหือ
อันเล็กๆก็อยู่ข้างล่างยาย
ท้อมากเลยอะ
อืมอืมอืม
เอาเขากินหมึกได้
อืม
ขนมจีนนิดหน่อยอร่อยมาก
อืม
ฮะ
อืม เอากินดีๆนะลูก
เราจะสู้ก่อน
เดี๋ยวลูกเข้าคอไป
เรามาถ่ายแบบมืดๆหน่อยนะครับ
ก็เราวันนี้เราถ่ายตอนกลับมาจากโรงเรียน
อย่าโหลดอีกนะ ไม่เอาแล้วนะ อะไรอะเอาหมึกชิ้นเล็กเนาะ
อืม
แล้วก็ราดน้ำหนูยังไม่ได้กินน้ำจิ้มอันนี้เลย
อร่อยลูก
เมื่อกี้มันหล่นไปไงหนูเลยไม่ได้กิน อย่าหล่นเนาะ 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 ต้องเอาไว้ตรงกลางอุ้ยแล้วหมึกเลย หมูยอก็ยังไม่ได้กินเพราะว่ามันหล่น อืมอร่อย อืมมันน้ำถั่ว
เรากินพร้อมกับเสียงฟ้าร้อง
ถ้าปูซานน่าจะน้ำท่วมไปแล้วน่ะ
หึ ฝนตกเหรอ
อุ้ยอุ้ย
น่ะ
คนทุกคน
ตกมืดตื้อเลยน่ะ
ดีเดี๋ยวมันจะพุ่งเข้าคอลูก
ลองหมูมั่งหมูกับขนมจีน
ก็อร่อยอีกแบบนึงใหญ่
อืม
นี่เขาเรียกว่าเมี่ยงผสมเนาะ ทั้งเมี่ยง
ต้องมาหาใบใหญ่ๆ ลองกินตามยายบ้าง ขนมจีนขนมจีน ขนมจีน ต้องเปื้อนมือนิดนึงนะคะเมนูนี้ ขนมจีน แล้วก็พริกนิดนึง ไม่รู้จะโหลดอีกไหมรอบเนี้ย อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะอุตส่าห์ห่อแล้วนะ
เยี่ยมไหม
อืม
หมูก็อร่อย
อร่อย
อืม
อืมอร่อย เพลงมา
จะตุ้ยเลยเหรอ
อืม ตกเหมือนก็จะตกเต็มทีแล้ว
ปลาเผาก็อร่อย
อย่าดราม่าครับ ตอนนี้ฝนตกแล้ว
อืมอืมอืม
เป็นหยิบหยิบปล่อยๆนะ
สวยสวย เรากินกันท่ามกลางบรรยากาศฟินฟิน ฝนตก
หนูลองกินกับขนมจีนอย่างเดียวดูก่อนว่าจะอร่อยไปอีกแบบ แล้วก็
บางคนก็ใช้หมี่ขาวเนาะแต่เรา ใช้ขนมจีนง่าย
อืม อืม
อืม ขนมจีนอย่างเดียวก็อร่อยเหรอ
ผักอันนี้อร่อยมาก
แม่ไปซื้อผักออร์แกนิกมาให้เลยเนี่ย สั่งเขาไว้อร่อย
อืม โอ้โห
พี่ขิงก็กินควบควบเลยผักอะไรอะ อร่อยค่ะ แต่ไม่มีรสชาติอะไรเลย
เฉยๆเนาะ
ไม่เบ็ดไม่ขมเนาะ
อืม ไม่มีกลิ่นอะไรอ่ะ
อืม
ไม่มีกลิ่นที่น่ารังเกียจ ขออีกคำเถอะค่ะ
เนี่ย เนี่ยเรายายลองผัดอีกอันนี้อย่างอันนี้ก็อร่อย
หืม เหรอ
อันนี้ก็อร่อย เหมือนกันแหละ
อันนี้อันใหญ่มาก
เอาไปหมูไปย่างก็อร่อยเลยเนี่ยกินหมูย่างเกาหลีนะ
อืม
ลองกินเปล่าๆแบบไม่ใส่น้ำจิ้มเลยนะ
อ้าวหนูไม่เห็นกินกุ้งมั่งอ่ะ
ไม่
อืม
เออ
<laughs>
กินกุ้งตัวนึงอะไรเนี่ย
อืม เออนะทำไม โอ้โห โอ้โหโอ้โห
หนวดมัน หนวดมันใหญ่
ขอคำสุดท้าย
<laughs> ไม่ไหวแล้วตัวตั้งเลย
ยายอีก
กุ้งมังตัวนึงแต่ต้องเอาหางออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มแบบฝนมาแล้วครับ แบบเปล่าๆ
อืม
อืม อืม
เอาอร่อย
เอามา อืม แม่ไปดูดิ
อ๋อ น้องน้อง
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะตกนะครับ
วันนี้สงสัยตกแน่
ตกไปแล้วอะไรอ่ะ
อืม เอาละ
เอาละ
มันก็รสชาติแบบอันนี้เนี่ย
อร่อย เป็นผักที่อร่อย ผักสลัดยังมีรสขมแต่เนี่ย กินแบบ
แต่นี่ไม่มีนะ
ไม่มีไม่ขมสักนิดเลยอ่ะ ทำให้เด็กกินผัก
ต่อครับ
ได้เลยอ่ะเนาะ อืม
ถ้ากินไปมากกว่านี้ก็ จะเสียดายนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากไปสำหรับเมนู
นี่
เมี่ยงปลาผสม
นี่นี่
เมี่ยงทะเล
เมี่ยงลูกผสม
เน้นๆเลย
ลูกผสม
จ้ะ อืม
กินกับผักสลัด
แบบอร่อยมากค่ะ
กรอบๆอร่อย
อืม
เด็กตัวน้อยๆอย่างนี้ก็กินได้
หลังจากนี้ก็กินทุกอย่างเลยครับ
เอาโอเคปิดคลิปก่อนค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Channel นะครับสำหรับวันนี้วันนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ฝนมาพอดี
โอเคบ๊ายบาย
อ้าว